แขน
ก็เล่นเล่นคิริโตะจะได้เปิดเพลงกันมัน นี่เปิดเพลงเบา The Gang First Devil
หยิบตัวมาก็แดกขาดแล้วแค่แบนตัวก็แดกขาดแล้วจริง
จริง
อ่ะ เลนกลางเขาเรียกดีเลนดีเลนเหรอ
ฮะ
ดีเดลเลน
เร็วอะ
บ้านกูเรียกมิดอะทำไมอะ บ้านกูเรียกมิดเลนอะ
ทำไม toxic จังวะ
มันก็จริง ไอ้เหี้ยเกมไหนก็เรียกมิดเลนมิดเลนไอ้เหี้ยนี่อะไร
เรียบร้อย
ดีเดลเลน
อย่าฆ่ากูเลยกูต้องเสีย flicker ตั้งแต่เริ่มเลยเนี่ย ยิงกูไม่โดนหรอก โอ้ยโอ้ย
ก็มึงงัด damage แรงที่ขายเลย
แล้วมาโดน damage เอลซูอีกอะโอ้โหโคตรแรง
ล่วงบนสุดเลย
เฮ้ยคีร่าไปจะมิน
โอ้ยกีล่ามา กีล่ามา
ตาย
โอ้แตก
กำลังไปกำลังไป
โอ้โหเต็มที่ เจ็บเจ็บเลย โดนงัดคีล่า skill ด้วย
บวกปะ
วิสุก็ยิงเจ็บ ไม่เจ็บอะตายเลย
ที่ไหน
เร็วดิ
หมดหมดหมดได้หมด
แล้วก็นั่นแหละแม่งทำไมไอ
ไม่ถึงว่ะเอลซูไม่ถึง
เดี๋ยวนู่นก็ไม่กล้าเข้าในนี้ก็ไม่กล้าเข้ากูจะเอาไงดีวะ ไปไหนมึงเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
กูไม่ได้ assist
<laughs>
เฮ้ยกูโยนไปสอง skill เลยเว้ยกูได้ตันด้วยน่ะ
มาที่พี่ตีนะ
เออ
เฮ้ยไม่กลับไม่กลับ ตีอะไร
ที่มังกร
มาเดี๋ยว
ไม่ทันละ
ตันเล่นๆเฉย
มา ตีละ เอลซูเดินมาวะ
ไม่เอาไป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 
ไปแล้วไปแล้ว
ระวังสูตรนะมึง
กลับบ้านละกลับบ้านละ
ไว้ดากอนว่ะ
ไปเชิญหน่อย
ได้คาป้อม
อันนี้นึง คีล่ามาจะบิน
เอาเลยเข้าเลยเข้าเลย
ไม่เข้าไม่เข้าคีล่ามา
มันกดแชร์ไอ้เหี้ย
คีล่ามาคีล่ามา เอาวะ
ได้อยู่ มีตันอันตีก็มี
คีล่ามาคีล่ามา
เข้าดิแน่จริงมึงเข้ามากูยืนรอเลย
มันมีเหยื่อแล้ว
โอ้โห บอลดังงัด มันไม่กินจะโดนอติบอลดังพัง
โอ้ยกดแช่
นะฮะเพื่อน
เกือบได้ทั้งไอ้นี่เลย
มันยิงแล้วเอ้ยหลบทัน จะมิน
หลบได้หมด
ดักดีกว่าปะ
เอวกูดี ไปเฮ้ย
ถอยถอยถอย
โอ้ยฟานิส
อย่าตีกูอีคืออีคือ เป็นไรครับเวลาตาย
อีก 5 วิมาดิ คีร่าเอาวะมึงเอากูวะ
มันมากลางวะล่ะไปเลยไปเลยมังกรไอ้ไปเล่นดักไอ้ไปเล่นวับแดงกว่า ไป อันอยู่นู่น
เฮ้ยอยู่ที่
เฮ้ย
บัฟปูปี เฮ้ย ไอ้นั่นอยู่เนี่ยเอลสู
เอซูอยู่ในป่าเนี่ย เอาสตาร์ทแล้ว อันตีตาย
ห้าว
กันต่อ
เฮ้ย
งัดเหรอ
แท็บยังไงหาแท็บไม่เจอ
ลัมเบอร์
งัดเฮ้ยมัน
เอ้าเฮ้ยกูอยู่ตรงนี้กูยังโดนขัง
คุ้ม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  คุ้ม
เอออย่างนั้นเราก็มาโดนป้อมตีอ่ะ
อืม เมื่อกี้ถ้าเกิดมันไม่ฝังอะเรา
เฮ้ยพี่ไนท์ อ๋อบับแดงอยู่นะบับแดงอยู่
ตายได้เลยนะ
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยเลย
นะเอาปะ โอ้ยแต่กีฬามากีฬามากีฬา
มึงเห็นไหม
หลง
มึงเห็นกูใช่ไหม
เอ้ยซันนี่มันฟาดตายเลยวะไปช่วยเพื่อนกัน อ้าวตีบ้านวะตีบ้าน
เอาจะเอาวะล่ะเอาวะล่ะ
มึงเห็นใช่ไหม
เอาวะล่ะ จะเอาเอ้ยเอลซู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 เงาเอลซูเงาเอลซู
มึงมาดิ อุ้ยโดน1 เม็ด เจ็บเจ็บ เดี๋ยว กูต้องหาเรื่องออกเอจิสอีกแหละ ออกมากันเอลสูยิง
อุ้ยอุ
ดีเหมือนกั้นได้ลดคูลดาวน์ด้วยลงล่างดีกว่าตานี้ตานี้
ย แหว ไม่กูโดนงัดอีกแล
ว้าว
้ว
สวย
ถอยกีฬามา
เฮ้ยมึงกันกูดิบอกบอส
แบกก่อนเลย
ลัมเบอร์ไอ้ควยวิ่งไปสักไกลเลยเอลซูแม่งดักอยู่ในป่านะ
ตีป้อมก่อนตีป้อมมัน
ยังยิงไม่โดนควาย
เอา
ไอ้เหี้ยนี่ควรต้องตีน
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนไปดีกว่า
ไปนู่นนะเดินไปนู่นนะ
เราฟ้าแล้วไป
สตัน5 วิอ่ะ
มาสู้สู้ได้ใช่ไหมพี่รู้มันทำได้
ได้ได้
บอกเลยเกมเนี้ย
ถ้ามันไม่อยู่กับบอลดำ
มังกรไม่สำคัญแล้ว
แน่
จะมีรู้เรื่อง
โอ้เหี้ยละ
กลับไปกลับไปคีร่าคีร่าหลัง
โอ้ยกูลงคีป
สตาร์ทแล้ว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 
skill กูลงคีป
อะไรเหรอสัตว์มึงอยู่นี่ใช่ไหมใช่ตาย
สตาร์ทแล้วสตาร์ทแล้วสตาร์ทแล้ว ตายตายตาย
กู skill ลงคีปไอ้เหี้ย
ล้วงให้มันดีๆหน่อย
ปอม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 
เขาให้มันดีๆหน่อยมันดีๆหน่อยดีๆหน่อย
สตาร์ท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 
ไม่ต้องยิงหรอกแล้วบีมอ่ะ
ขอป่าต่อนะจ๊ะ
ปั๊บแดงเนี่ย
ขอบับแดงต่อนะจ๊ะ
ตีป้อมตีป้อมตีป้อม
ไปหมด
เฮ้ยนี่ตรงนี้มีแท็บของเอลสุ
เก็บ ที่หาไม่เจอเมื่อกี้อยู่ไหน
เหยียบเลยเหยียบเลย
มันอยู่แถวนี้แดงๆขึ้นอยู่หายแล้วเหรอ
เฮ้ยเอลสูมานะเอลสูมาเอลสูมา
ไปไหน อุ้ย
ผิดตัว
ตีแล้ว ตาย
ไล่ตีธรรมดาเลยไอ้เหี้ย
ใช้แบตติดมานาย
ฟิกเกอร์มาเองเลย
ใช้แบตพี่หน่อย
เหี้ย
มึงใช้แบตกูด้วยนะ
skill หมด
บอกเลย อย่าให้แตะแหวนแล้วจะผิวอย่างนี้
รีแลกซ์เดี๋ยวมึงเจอกูอีกเดี๋ยวมึงเจอ
ขนาดนั้นเลยวะ โคตรดูเดือด
7 คิวแล้วนะบอกไว้ก่อน
มึงเจอโดนขาปอขวา
ขอบฟ้าอะไรไป
ฮะ
ขอบฟ้า
เฮ้ยเพื่อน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 
เร็ว อะไร
เหี้ย
อ้าว อย่างนี้ก็สวยดิ
ไปแล้วยังบินไปแล้ว
โลโลโลมากโลมากโลทุกตัวโลทุกตัว
ตาย
ตายใช่ไหม
อันตี้แวนเปิดทีเดียวหมดเลย สานิ
เข้าแท็ก
มาดิสายหนึ่งสายนี้ก็มาเหอะ
จ๋า อ้าวสตันบอลดัม
ตัวอะไรก็มาเหอะ
รอเข้าเปิด
มีอันติมีอันติ
เปิดอันติ
เอ้ยไม่มีอันติมีสกิล
เจอเหยื่อ
ป้อมแตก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 เอาได้เอาได้เอาได้ตายตายตาย
ตาย <laughs> ตอนนี้ตายไอ้นี่ตายเยซู
คุ้ม
ได้ได้ยาวได้ยาวได้ยันป้อมท้ายป้อมท้ายสตันแล้วสตันแล้วตีตาย
อื อ ออกก่อนเดี๋ยวกูตาย
ไอ้ยี่ทีมเราพอโถมแล้วมันเก่งใช่ป่ะเฮ้ย
บอกเลยถ้าเล่นชอบนะครับเล่นเพื่อนใจกล้าเงี้ยต้องการคนใจกล้ามากเลย
โอ้โหป้อมไม่แตกว่ะ
ก็ใช่เวลาเล่นกับคนใจกล้าแม่งสนุกไอ้เหี้ย
อยากจะคีละ 1-1กันเลย
เวลาเปิดแล้วมันเข้าแม่งสนุก
อยากจะกินละ1-1กันเลย
ถ้าเล่นเล่นกับคนใจสอนแล้วเงยเฮ้ยจะเข้าดีวะจะเข้าดีวะโอ้โห
ไอ้เหี้ย เออ
กูปาแทนพี่นายแหละ
พายเราอารมณ์เสีย
ปาแทนพี่นายแหละ
จริงถ้าจะเข้ามันไม่เข้าอย่างเงี้ย
พี่นายมาบัดแดงบัดแดง
หนึ่งนะ
ไม่ไอเข้าไม่ไอเทิดเราไม่เข้าแล้วมันไม่เข้าอ่ะแบบทำท่าเฉยๆแล้วมันแบบเอ้ยไม่เข้าดีกว่ามันบอกเออไปมันยังพอว่านี่กู
พี่ขอฟ้าพี่เอานะหมดยัง
เดี๋ยวรอมันเกิดพี่นายเอาเลย
เข้าไปแล้วมึงจะไม่เข้าได้ไงวะ
11 วิ
รู้เรื่อง
มังกรไหมมังกร
อันนี้ดูมานาที่มี
เฮ้ยเพื่อน
อุ้ยเอลสูโอ้โหกีฬาด้วย
เพื่อนแอลซ้ายมึงเช็คให้กูหน่อยดิเพื่อน
เอา
มานาไม่มี
เฮ้ยแวนเช็คดงดิแวนเช็คดงดิ
รออยู่
ดูบอลแล้วไปบอลแล้วไป
ไป
อย่าไปกลัวเลยซัดเลย
ฮองโงเดคิรุอิจิโนกะทะ
ซัดเลย
เฮ้ย
ซัดเลย
แทงกูก็ไม่สนนะเว้ย
เออกูเปิดแทงก่อนเลย นี่แน่นี่แน่นี่แน่
เอาดิ ยิดดิ
นี่แน่นี่แน่
มันการตีธรรมดากี่รอบเชียววะ
กูต่อทีละนิดอุ้ยเอลสูอยู่ในดงได้ไง
เอสุอยู่ไหน อ๋ออยู่นู่น
เอ้ยตอนนี้
มึงอะไรฮะ
ตาย
มันรอดปะ
กูขอบัฟแดงเหมือนเดิมแล้วกัน
โอ้ยเจ็บไปแล้วขอโทษกูขอโทษ
กี่ตัวแล้ววะสามเหรอ
เอาวะล่ะเลือกแค่นี้ก็เอาได้นะบอกไว้ก่อน
อันนึงไม่เอาอันนี้ไม่มีแทง
สตัน
เอาเว้ย
จะตาย
เอาดิ เอาดิ ไอ้เหี้ยห้าวจัด
ไม่โดนใช่ไหมเดี๋ยวไม่ถึง
กูเกือบตายไอ้เหี้ย
แต่มิน
ฮะ
มันออยกลับบ้านแล้ววะ
จัดดิ จัดดิ
อันนี้
ยังไม่กลับยังไม่กลับยังไม่กลับ
โอ้โหคิดไม่เข้าเข้าแล้ว เอา
เอาเลยเอาเลย
อยู่ตรงนั้น <laughs> อย่างนั้นแหละต้องการพอดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหนไหน
บินแล้ว ไปแล้ว
ให้แวนตัวนี้ไปช่วยไหม
ไอ้เหี้ยกูบอกแล้ววีล่าเนี่ยมันเก่งนะเว้ย
รอ
มันชุดเดียวตายได้เกือบทุกตัวเลยนะ
แท็บมันอยู่ไหนหาไม่เจอ
เออ เหมือนแถบมันบั๊กอะ มองไม่เห็น
น่าจะ
อืม
เฮ้ยลัมเบอร์ เกินไป
เฮ้ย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 
ไปเลยไป
เดี๋ยวกูขอเลือดตัวนี้แป๊บนึง
กูไปรับเอ้ย กูอยากได้เอลซูอ่ะเพื่อน
อยู่ไหน
มีฟิกด้วย
นี่ไงนี่ไงเอลซูเอลซูเอลซูตายตายตาย
มีฟิกด้วยว่ะเอ้ย
แผงก็เอา
แทงก็ได้ไว้เยี่ยมันไส้
เอาไปหมดอะขอบฟ้าฝั่งนู้นด้วย
ไปอันนี้พี่ขออันนี้พี่ขอ
อ่ะเดี๋ยวหนูอธิบายกัน
จะมีไปดีดังกันไปเอ้ย
เอ้ย
แม่ง วีล่ากูโคตรดุเดือดเดียว
ดูเดือดทุกตัวจังหวะเนี้ยเจอตัวอะไรเอาหมดอะ
ตันไอโดนพอแล้ว
จะเอ๋ จะเอ๋
ตีอย่าตีเพื่อนกู
โอ้ย โอ้ย
เกือบไอสัตว์
จังหวะเนี้ยหนึ่งหนึ่งกันได้ทุกตัว
เกือบอะไร เมื่อกี้ skill หนึ่งกูดาวด้วย
เอ้ยเจอคีระคีระคีระ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ในดงนี่ปะ
มาเลย
มาลงแวนดิมาลงแวนเร็วต้องการคนลงแวน
เฮ้ยมึง
เฮ้ยเงาเอา พร้อมแจกหมัดแจกส้นตีนกันหมดจังหวะเนี้ย
ไปตีดักกันนะ
เอาเอาเอา พร้อมแจกหมัดแจกส้นตีน แต่ถ้าโดนบาลดาวไงกูก็ไม่อยากจะแจกใครแล้วแหละ
กูอยากรู้ความเป็นแท้งของบอมว่ะ
เอสุวะ
เอ้ยมึงดู
เอสุดูไม้เอสุดู
เอาป้อมก่อนเอาป้อมก่อน ติดว่ะ
จะมีเอสุที่ไหนอ้าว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 
แต่หนี เลย
อุ้ยอุ้ยตาย
ฮาวจัดบางทีอะคนเราอะ
โดนแค่ดาวพร้อมแจกหมัดแจกส้นตีน
หายละจะมีถอย ถอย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  เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เออกูทิ้งไว้แค่นั้นแหละ
ติดโอ้ยมันเห็น
ได้จะเอา
ไม่ได้ไม่ได้เมื่อกี้ไม่ได้อยู่ตรงมองไม่เห็นมันเห็น เพื่อนกูตายเลยสัตว์ จะมีต้องรีบแล้ววะ
เฮ้ยรีบอะไรวิ่งไล่คาก่อน
เอามันเอาไปไหน
รอเล่นจบได้จบ
เอ้ยโอ้โหไม่โดน
เฮ้ย จะเข้ามาแล้วก็ยุ่งกูไม่กูจะแพ้ออฟไม่ได้ไม่อ้า เดี๋ยว
เอ้ยดักอ่ะ อันตีบินมาเลย
จะมี
เฮ้ยเอลสูมันลึกไปนะบางทีอ่ะ
อ้าวเข้ามางี้ก็ตายดิ
ไอ้นี่ก็ได้วะ
แต่สู้จะมีบีบินวะไม่ต้องการมาช่วย
มาแล้วอย่า
เขาเรียกว่าต้องต่อไอ้ควาย
ก็มาดิครับ
ก็มาดิก็มาดิ
เฮ้ยกูอยากลองแทงว่ะกูอยากได้แทงอ่ะ
มาให้หมดเลย
อ้าวดิแลกอยู่หลงเหรอหลงเหรอ นายแทง
สี่ตัวก็มาแทงอะไรก็มาหมดอย่า
ให้ตามสบาย เล่นอยากเล่นอะไรเล่นกันเลยมึงอยากเล่นอะไรเล่นกันไปเลย
อย่า สตาร์ทแล้ว
เข้าไปงั้น
ไปบ้านอย่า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 
ธรรมดาเนี่ย
โคตร toxic ไอ้เหี้ย
ดูแวนดิ
ทำไมกู toxic วะ
แหวนเต็ม
ทำไมมันโหดกับขั้นนี้วะแต่ละคน ต้องนายเหรอ โกหก
ไม่ของหนูได้2 ดาว
พี่ก็ได้สองดาวนี่ไง
พี่บวกพี่เชฟดาวไอ้นั่นดาวเพิ่ม โอ้โหถ้าหนูไม่ตายหนูก็อาจได้ที่หนึ่งนะเนี่ย
เอาวะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ดีจ้า